กินวันเสาร์เนาะ
จ้า
กินวันเสาร์ปั๊บ มันแผลมันก็บ่ได้เพิ่มขึ้นแม่นบ่พี่
บ่นี่เห็นบ่มันแตกมันคือแผลเลยนี่เห็นบ่
แผลมันแตกเนาะบัดนี้เฮาก็เอาน้ำส้มควันไม้ฉีดเนาะ
มัน ใช่ เอานี่ล่ะ
นี่ผมอยู่กับพี่วันเพ็ญเนาะ
จ้า
นามสกุล
พวงมีจ้ะ
พวงมีอยู่บ้าน
โนนสูง
โนนสูงตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัย
ตำบลแขม อุทุมพรพิสัย
เลี้ยงงัวเนื้อเนาะทั้งหมด14โตว
จ้า
ตอนที่พี่ก่อนที่พี่จะสั่งวัวมันเป็นนี่มันเป็นอาการแบบไหน
มันซึม
มันซึม
มันซึมแล้วก็ มันสิมีตุ่มขึ้นมาก่อนอันดับแรก
มีตุ่มขึ้นมาก่อน
จ้า
น้ำตามียังตอนนั้น
น้ำตาก็มีจ้า
ออกทุกตัวบ่น้ำตา
ออกทุกตัวเลยจ้า
ครับ
บัดนี้มาเห็นน้อยๆนั่นเป็นหลายแห้งก็สิอดบ่ได้นะ
บักตัวน้อยนี่คือเห็นเป็นตุ่มหลายแห้ง
จ้า แม่นจ้า
นะครับนี่บักน้อยๆนี่
จ้า
นะครับ
มันละบักน้อยๆนั่นล่ะนะ
บัดนี้มื้อนี้วันจันทร์เนาะได้ของมาวันเสาร์อาทิตย์จันทร์สองมื้อ
จากที่บ่ทันได้ยามันสินอนซึม อยู่หั่นล่ะมันสิบ่ลุกกินหยังเลย
บ่กินหยังเลย
จ้าพอได้กินยาเข้าไปแล้ว
เออ
ก็ฉีดควันไม้ใส่มัน ประมาณชั่วโมงกว่าๆมันก็ลุกออกมาออกจากคอกไปกินหญ้านะหั่นเลย
เออ
สวนหญ้า
คือ ตอนบ่ทันได้ยามามานอนอยู่ในคอก
นอนซึมอยู่เลยบ่ลุกเลย
นอนซึมบ่กินยาบ่กินหญ้า
จ้า
หลังจากได้ยามาวันเสาร์บ่าย
แม่น
เอามาให้มันกิน
จ้า
แล้วฉีดน้ำส้มควันไม้
จ้า
ลุกปองงองปองแงงออกมากินหญ้า
แม่นมากิน
มันแม่นอีหลีบ่พี่
แม่นแม่นมันมากินนมก่อน
เออ
กินนมแล้วมันก็จังได้ออกมาข้างนอก
เออ
มาย่าง
เออ
นั่น
นี่คือสภาพงัวที่เป็นนะครับแล้วก็โตเมื่อกี้ที่เราเห็นเนาะพี่เนาะ
แม่นจ้ะ จ้า
หางมันเปื่อย
แม่นจ้ะ
แต่บัดนี้หางมันแห้งนะครับตัวข้างในมันแห้ง
แห้งแล้วแห้งแล้ว
นี่ตัวนี้หางมันแห้ง นะครับ
อันนี้ล่ะเป็นก้อนหมูที่แรก
ตัวนี้เป็นก้อนหมูเนาะ
แผลมันนั่นแล้วบัดนี้ พ่อบ้านเพิ่นสิเอามาดกับน้ำมันพืชตำทานะ
เออ
ทาใดมันก็คือเก่าทาใดมันก็คือเก่าก็เลย
เอามาดกับน้ำมันพืชตำไปทาแผล
ใช่
ก็ยังเป็นแผลแดงคือเก่า
แม่นจ้ะ
แต่พอได้กินของเฮาแล้วใส่น้ำส้มควันไม้
2 วันแห้งเลย
2 วันแผลแห้งเลย
แห้งจ้ะ ดำเลย
ดำนะครับแล้วก็
แห้งเลยนะ
งัวนี่ก็บ่มีน้ำตาเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่มีน้ำตานะครับตัวใดที่พี่ว่ามันเหลืองหรือมันเหลื่อมขึ้นยบๆนี่
พูดแล้วเหลือง
เออ
นั่นน่ะ นั่นน่ะเขายาวๆนี่ล่ะ
เออ
นี่มันเหลื่อมมันเหลื่อมบ่เจ้าว่านี่มันเหลื่อม
เออผิวมันเหลื่อมขึ้นเนาะ
แม่น
นี่คือกันเนาะ
จ้ะ
เออ
มันเหลื่อมหมดทุกโตเลยเด้มันเงาหมดทุกโตเลยเด้งัว
เออ เหลื่อมเงาขึ้นเลย
แม่น
จากใจที่พี่เบิ่งนี่เป็นจังไดได้ใส่ตัวอื่นนำบ่หรือว่าใส่ตัวของเฮา
บ่มีได้ใส่ตัวอื่นเลย
ใส่ตัวของเฮา
จ้ะ บัดนี้ก็ราคาก็พอสู้ได้
เออมันก็บ่แพงเนาะบ่แพง
บ่แพงจ้ะ เอาอันนี้ล่ะบ่แพงดีวะ
ครับ
คิดในใจ ก็เลยตัดสินใจสั่งเลยล่ะ
อืม เออ สั่งเลยบัดนี้ชาวบ้านก็มาเบิ่งนำกัน
จ้ะ แม่น
แจกเข้าไปคนละ2ฝา3ฝาบ่
จ้ะแจกไปแล้วนะ
<laughs>
ระวังว่าเรามันบ่มันนอนซึมอยู่มันบ่ลุกเลยเราว่าอยู่บ้านสำโรงน้อยนี่
เออ เออ
เราก็เลยมาเบิ่ง
เออ พี่วันเพ็ญเอิ้นอีลังเนาะอีเนาะ
แม่นางลัง
อีลัง
แม่ลัง
แต่ก่อนมันผิวมันเป็นจังไดพี่
สีเหลือง
เออ
องจะเหลืองแบบมันบ่ได้เนียนแบบนี้เลยผิวเด้
เออมันบ่เหลื่อมแบบนี้
แม่น
หลังจากกินไปแล้วสองมื้อหน่อยเนาะ
สองมือนี่มือที่สาม
โอ้เหลื่อมยบๆตาเพิ่นก็เป็นแบบนี้ตัวนี้
แม่น
ตาเพิ่นเป็นอย่างนอนนี่เนาะ
ตาเป็นตาฝรั่งจังซี่
ตาฝรั่งนักเลยเอิ้นอีหลัง
เนี่ยโหนกนี่แหงหมดละแผลข้ามหมดแล้ว
เออ ตัวนี้ก็เป็นแผลนะครับแผลดำแล้ว
เออ
แผลดำแล้ว
คางพูนแล้วแผลใหญ่คางพูน
น่ะ นั่นน่ะแผลเป็นแป้วอยู่เนาะ
แหงแหงแล้วคางนั่นไปดึง
เออแห้งแล้วเรียบร้อย
ให้มันหันมาพี่ไหม
เออ